การคิดไม่ใช่การส่งจิตออกนอก การส่งจิตออกนอกคือการเพลิดเพลินไปกับ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส ใจนึกคิดธรรมอารมณ์ มันเพลินไหมล่ะโยมตอนนั้นน่ะ ถ้ามีความเพลินออกไปยินดียินร้ายในรูปในเสียงในกลิ่นในรสเพลินไปในสัญญาอารมณ์สังขารความนึกคิดปรุงแต่ง เพลินไปในความสุข มีอาการเพลินไหมในขณะที่มันเกิดขึ้นน่ะ ถ้ามันเพลินไปนั่นแหละเขาเรียกว่าออกนอก เพลินไปรักเพลินไปชังเพลินไปยินดีเพลินไปยินร้าย นั่นแหละลักษณะจิตออกนอก นะ <coughs> บางทีเนี่ยเหมือนอาตมาจะย้อนกลับไปอีกย้อนกลับไปว่า ไอ้เมื่อกี้เนาะย้อนกลับไปเมื่อกี้เหมือน